ยาวไกลสักเท่าไร นานๆเท่าไรรักยัง อยู่เพื่อรอ สักวัน รักแท้ ที่ต้องการ คือความสุขแท้จริง ที่ถูกแต่ทรมาน คือสิ่งเดียวใน หัวใจ นอกจากความรัก รักไม่มีวันตาย แม้สิ้นลมหายใจ ก็เกี่ยวหัวใจสายสว่าง ถึงแม้โลกมันลาย สายใยยังไม่ขาด จะติดตามไป สุดฟ้าดิน เวลาจะหมุนไป นานเท่าไร รักยัง เพื่อรอสักวัน อันนี้คือ ใบส้มปล่อย ส้มปล่อย ส้มปล่อย สมชายเอาใบส้มปล่อยบ่อึดอยู่เฮือน เอาไว้สมชายเอาอะไร ใบกระถิน โอ้ก็ละเมื่อยนำเด้ ใบส้มปล่อย ที่เวลาเขาจะไปงานศพก็จะเอามา เอามา เป็นส่วนประกอบของการทำน้ำ น้ำหอม น้ำขมิ้น ใครไปงานศพเอามา สริสริสริพรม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 ถ้าใครไม่พรม วิงเวียน โอ้